สวัสดีครับลูกพี่
ครับ
เออใครผมขอสัมภาษณ์หน่อยใครซื้อเสื้อให้
ตัวนี้ครับ ตัวนี้ซื้อมาจากตลาดครับ
ตัวเท่าไหร่
20ครับ
ไม่ใช่ตัวละ20,000ใช่ไหม
ของมือสองครับ
22,000โอ้ตัวนี้22,000พี่น้องดูไว้นะตัวนี้22,000หมวกเท่าไหร่พี่
หมวกฟรีครับ
ไม่ใช่แล้วผมว่าหมวกนี่ไม่ต่ำกว่า100,000อะเนี่ยโกหกผมแล้วเนี่ย ใช่ไหม <laughs> กางเกงเท่าไหร่ กางเกงนี่2 ล้าน นี่ไม่งั้นมานั่งข้างรถหรูไม่ได้หรอกดู BM เนี่ยนี่พี่เขามาอยู่แถวนี้ ใช่ไหมลูกพี่
มานั่งเล่นครับ
โอ้ยเสื้อนี่โอ้ย20,000หมวก100,000กางเกงนี่200,000อ่ะรองเท้าอีก โอ้ดูรองเท้านี่รองเท้านี่5,000ไม่ต่ำกว่า5,000ถุงมือเท่าไหร่ลูกพี่ <laughs> พี่ว่า แล้ว พักอยู่ไหน เอาตังค์ไปกินข้าวก่อนเว้ย โอ้ ผมเริ่มมาการแต่งตัวเจ้าวะสุดยอดอีหลีวะคุณอ่ะ <laughs> อ่ะ
ครับขอบคุณครับ
เออจับมือนะเออ shake hand